หลังจากที่พี่จิ๋มได้เอกสารเช็คร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่จิ๋มก็จะเดินมา survey ค่ะ Thermo Five นะคะ พี่จิ๋มก็จะเดินมา survey ว่าพรุ่งนี้พี่จิ๋มจะมาเช็คอินนะคะที่ตรงสนามบินแห่งนี้จุดตรงไหนนะคะ ตามพี่จิ๋มไปดูค่ะ มีมากร้านมากเลยปิดนะคะ คนไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะคะ นี่ This is number 2, number 3. We have to be number 5.
Ja, men vi are in number 5.
Now โอเค นี่สถานที่ที่ว่าพี่จิ๋มจะมาเช็คอินพรุ่งนี้คือเราต้องเตรียมพร้อมนะคะ การเดินทางเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆ เกิดผิดพลาดขึ้นมาแล้วนะคะ เราเสียเงินเยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นต้องมา survey ก่อนนะคะ พี่จิ๋มก็เดินทางกับสายการบินฟินแอร์นะคะ ซึ่งเมื่อกี้เช็คเข้าไปดูนะคะ ฟินแอร์บินเกือบทุกวันค่ะ เดี๋ยวดูว่าเราเช็คสายการบินฟินแอร์อยู่ที่โซนไหนนะคะ นี่นะคะพรุ่งนี้พี่จิ๋มมาเช็คอินจุดนี้ค่ะ โซ่ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่จิ๋มจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าที่สต็อกโฮล์มสนามบินแห่งนี้นะคะ หลังจากที่เราบินมาจากกรุงเทพ มาถึงสนามบินแล้วนะคะ ถ้าเราจะไปรถไฟนะคะ เราจะไปยังไงนะคะ เดี๋ยวตามพี่จิ๋มไปดูด้วยค่ะ หลังจากเดินเหนื่อยแล้วนะคะ พี่จิ๋มก็มาทานซูชิค่ะ นี่นะคะ ทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมติว่าเราจะไปเมืองไหนนะคะ เราก็มาลงที่ตรงนี้ค่ะ มาถามนะคะ information ค่ะ มีรถไฟนะคะ ซื้อตั๋วที่นี่ค่ะ แล้วก็จะลงตรงไหน เดี๋ยวพี่ต้องดูนะคะ นี่เราจะถามตรงนี้ได้ นี่นะคะ สมมติว่าซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเรามีตั๋วเราสามารถลงไป ชั้นล่างสต็อกโฮล์มนะคะ ขึ้นรถไฟตรงนี้ค่ะ พี่ไม่มีตั๋วนะคะ ก็เลย ลงไปดูค่ะพาเพื่อนๆไปดูไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไร หรือเราสามารถซื้อตั๋วที่ machine ได้นะคะ นี่ค่ะ โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ที่รับชม สวัสดีค่ะ